มาดูบรรยากาศการติว Onet ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ตอนนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์โดยคุณครูฟ้ากำลังติวนักเรียนให้ความรู้กับนักเรียนก่อนที่จะสอบ ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลย
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
เรารู้ด้าน B และด้าน C แล้วนะคะ A บวก B กำลัง สองนะคะสามนะคะ สูตรของเขาก็ต้องกำลังสองนะคะเท่ากับ A A รู้หรือยัง A ยังไม่รู้นะคะ A ติดไว้นะคะ B รู้หรือยังคะ รู้แล้วเท่าไหร่คะ สิบสองนะคะสิบสองกำลังสองนะคะ อ่ะแล้วทำอะไรกันเอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนะคะเอามาบวกกัน อ่ะเราจะได้อะไร เราต้องย้ายตัวไหนมา แน่นอนว่าเราหา A ใช่ไหมเราหา A กำลังสองใช่ไหมคะ
แถวหน้านี่มีตั้งใจกันมากเลยนะครับแถวหน้านี่ ตั้งใจกันทุกคนเลย
สิบสองกำลังสองได้เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบสี่นะคะร้อยสี่สิบสี่ลบร้อยหกสิบเก้าเหลือ เหลือยี่สิบห้านะคะเหลือยี่สิบห้า A กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านะ คะถ้าเราต้องการแค่ค่า a นะคะ เราต้องหาว่าอะไรที่ยกกำลังสองเราได้ยี่สิบห้าใช่ไหม
ใคร
ดังนั้นเราเราจะได้อะไรคะ
ใครจะไปเรียน
นะคะ a เดียวคือ
พยาบาลเรียนวิศวะเรียนสถาปัตย์คณิตศาสตร์ต้องแม่นๆนะคะ
อ่ะเราได้แล้วค่า x เราเท่ากับ ห้านะคะอ่ะเรามาแทนค่าเลยนะ
สี่คูณสี่ใช่ไหมคะ
ฝั่งนี้ก็เป็นของนักเรียนชั้นป
ตัวนี้นะคะ
หกกำลังติว
อันนี้เป็นสี่คูณ
Onet นะครับกำลังติว Onet
สี่คูณสี่นะคะ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่คะ ด้านนี้เท่าไหร่คะ นับดูสิคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกด้านนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้เป็น หกคูณหกใช่ไหมคูณสี่เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบหกสิบหกเพราะฉะนั้นมันต้อง บวกด้วยแผ่นที่หนึ่งใช่ไหมแผ่นที่หนึ่งสีอะไร เป็นสีขาวหรือว่าเป็นเทาๆแผ่นที่หนึ่งนะ แผ่นที่หนึ่งเป็นขาวหรือเป็นเทา เป็นเป็นเทาใช่ไหมเป็นเทาทีนี้เราต้องเอาตัวแรกมาเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดใช่ไหมคะแปด ตัวแรกแปดนะคะแปดบวกกับ สิบหกนะคะ ตัวที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองอันนี้แปดบวกสิบหกนะเดี๋ยวนะเขียนอะไรกันสี่บวกกับสามสิบสองบวก สี่สิบนะเท่าไหร่ทั้งหมด
อ่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าชมอยู่ก็เนี่ยครับลูกของท่านนะครับเนี่ยตั้งใจติว Onet นะครับเนี่ย
เราคู่นี้ก่อนนะคะ เราคู่นี้บวกกันนะคะ เราคู่นี้นะคะคู่นี้บวกกันเพราะว่ามันจะได้ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ สิบหกบวกกับยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่คะ แล้วไหร่คะ
ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ครับ
ได้สี่สิบคู่นี้ได้